ว้าว ในที่สุดนะฮะตอนนี้ collab ใหม่ของ RoV ได้ทำการประกาศเรียบร้อยแล้วเป็น RoV X Ellie X วงอารีนานั่นเอง ซึ่งจะเป็นศิลปินท่านใดที่ทุกคนชื่นชอบจริงหรือเปล่าเนี่ยกรุณาติดตามดูให้จบนะฮะที่สำคัญตอนนี้เนี่ยหลุด skin ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยที่ทุกคนไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน พี่เป็นคนแรกนะฮะของเซิร์ฟไทยที่ทำการประกาศเอง แล้วท้ายที่สุดนะฮะใครที่ชอบด่า GM ROV เนี่ยกรุณาดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่าหนึ่งในนั้นกูก็ด่าฮะ <laughs> ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวผม Kilopond หรือว่าปักนายศจะไปตอบคอมเมนต์นะฮะถามกันมาได้เลย
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
เหนื่อยใจเนาะช่วงนี้เนี่ย ตู่ออกยังฮะ ตอบไหนใครรู้เนี่ย <laughs> จาก Garena RoV Thailand ประกาศเมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย RoV กำลังจะจับมือกับ 411 Music หรือว่า 411 อะไรเนี่ย ถ้าอ่านผิดพี่ปักขออภัยด้วยนะครับ ฉลองครบรอบ 5 ปีสุดยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรู้จักในชื่อว่า Mid ROV หรือว่า 4 สาว ROV ที่ทุกคนคิดกันมาก่อนเหมือนพี่ปักคิดว่าเป็น Blackpink จริงหรือเปล่า สุดท้ายเนี่ย Garena RoV ออกมาตอกหน้ากลับนะฮะว่าไม่ใช่ ผมไม่มีตังค์จ้างขนาดนั้นหรอก ซึ่งเขาได้จ้าง 4 ศิลปิน ศิลปินแรกก็คือเอลลี่นั่นเอง อีกศิลปินก็คือวงอารีนานะฮะ หลายคนเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเพลงทั้งสองวงอย่างแน่นอน ซึ่งจากรูปถัดไปเนี่ยจะเห็นนะฮะว่า ROV collab เอลลี่ collab กับอารีนาจะเป็นแท่นต่างๆ แท่นตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นแท่นบูชายัญนะฮะทุกคนเนอะเอา GM ไปตั้งไว้ตรงนั้น แล้วสี่สาวก็รุมกระทืบอันนี้ล้อเล่นนะฮะซึ่ง collab นี้จะมาในวันที่ 20 เดือน 10 นี้นั่นเองนะทุกคน
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยคงจะรู้จักอย่างดีแต่พี่ปั๊กขออธิบายเสริมตามคลิปที่เราได้เห็นหานี่คือสามสาววงของอารีนานั่นเอง แต่จะมีใครกันบ้างก็จะอธิบายชื่อดังนี้นะฮะหนึ่งจะมีตามภาพที่เห็นเลยนะฮะแต่ไม่รู้นะฮะว่าคนไหนเป็นคนไหนจ้าใครรู้เป็น FC ใครเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วย มีน้องเชอแตมน้องมินซอ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยพี่คิดว่าชื่อนี้เนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะสำหรับพี่น้องพริมฮะ ถามว่ารู้ไหมว่าเป็นใครไม่รู้ฮะแค่ชอบชื่อ และอีกหนึ่งคนเนี่ยก็คือสาวสวยสุด exclusive ที่พี่เป็น FC อยู่ก็คือน้องเอลลี่ของเรานั่นเองนะฮะเป็นนักร้องที่ดังระดับโลก ซึ่งมีหน้าตาที่คล้ายๆกับยาย่าแต่ว่าน้องเนี่ยสวยในใจพี่พอน้องร้องเพลงเก่งมากหลายคนเนี่ยคงจะถามว่าน้องดังในเพลงไหนแน่นอนค่ะดังในเพลงที่มีชื่อว่า How to Love นั่นเองนะครับ How to Love ทุกคนเคยฟังปะถ้าใครไม่เคยฟังเนี่ยไปฟังกันเลยนะครับพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะถ้าใครรู้เนี่ยต้องขอบอกว่านี่คือประวัติของน้องเอลลี่นะฮะชื่อในวงการก็คือ ALLY ซึ่งชื่อตรงนี้เนี่ยไปตรงกับภาพถัดไปที่ได้ทำการประกาศนี่คือโปสเตอร์เมื่อ 4 ชั่วโมงที่แล้วนะฮะ RoV X Ellie X Arena หลายคนคงจะสาถามกันนะฮะว่าทำไมต้อง X Arena พี่ปาคิดว่า Arena เนี่ยมันตรงกับ RoV เนี่ย Arena ROV ซึ่งสามสาวนี้เนี่ยเป็นชื่อค่ายหรือว่าชื่อวงของเขาว่า Arena อยู่แล้วและน้องเอลลี่เนี่ยเป็น center หรือเปล่าป๊อปปี้ดวงใจเลยทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าวันไหนเนี่ยจะออกมาประกาศอะไรบ้างวันที่ 12 วันนี้นี่เองจะเป็นตัว character concept ของน้องเอลลี่ ซึ่งน้องเอลลี่เนี่ยจะมาในตัวละครอะไรเนี่ยสี่สาวเนี่ยก็มาติดตามกันดูนะครับสำหรับน้องเชอเต็มเนี่ยก็วันที่ 13 น้องพริมวันที่ 14 น้องมินซอเนี่ยวันที่ 15 ถ้าทุกคนอาจจะคอมเมนต์มาดราม่าว่าทำไมเรียกเขาว่าน้อง พี่ต้องขอบอกนะฮะพี่สืบประวัติมาเต็มที่เรียบร้อยแล้ว พี่แก่กว่าเยอะทุกคนแก่กว่าอย่างเยอะ มีหลายคนคอมเมนต์มาถามว่าพี่ปักอายุเท่าไหร่ เคยบอกไปแล้วนะคลิปหนึ่งพี่ถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะฮะแต่ว่าพี่บวกมาเพิ่ม1ปีนะตอนนี้อายุถัดไปแล้วแก่แล้วเหงาเงือกกลายเป็นหมาแก่ฮะซึ่งหลายคนรอติดตามตามวันนี้ได้เลยนะครับเป็นวิดีโออะไรออกมาเยอะแยะแน่นอนและนี่คือหลักฐานเอกสำคัญฮะทุกคนคือน้องเอลลี่เนี่ยได้ทำการโพสต์ลงใน IG Story ของน้องเองนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่หลักฐานชัดเจนมากโดยฉะนั้นตอนนี้เนี่ย FC ควรดีใจและยิ้มแอมปริได้เลยหวังว่าจะมีเพลงอะไร collab กับ ROV นะฮะ ถ้าเรากดมาใน Garena RoV Thailand หรือว่าเป็นกิจกรรมเป็นสื่อได้แบบความสำเร็จจ้าของเรานั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ยสรุปกิจกรรมได้ออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าวันไหนเนี่ยมีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างแต่สิ่งที่เราสนใจมากที่สุดก็คือกิจกรรมในการแจก skin ฟรีจาก skin ใหม่ของมิน่านั่นเองพิชิตภารกิจรับรางวัล skin ใหม่ของมิน่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 เดือน 10 นะทุกคนหรือว่า 2 วันข้างหน้านั่นเองนะฮะเป็นวันพฤหัสนี้อ่ะทุกคนจนถึงวันที่ยาวไปจนถึงวันที่ 7 เดือนหน้าเลยหรือเปล่าใช่ปะนี่คือ skin ของน้องมีน่านะฮะที่เห็นแล้วก็3 skin ด้านหลังนี้คือชุดสีขาวนะฮะเป็นชุดเพิ่มเติมของอาเยน่าของลิเลียน่าแล้วก็ที่สำคัญเป็นซินนิเทรียนั่นเองนะฮะถ้าใครรู้ว่า ใครชอบ skin ไหนบ้างก็คอมเมนต์นะฮะแต่ว่าในกิจกรรมนี้หลักๆเนี่ยมีเปิดทุกฮีโร่ให้เล่นแล้วก็ทุกโหมดด้วยนะฮะซึ่งเปิดแค่วันที่ 30 กับวันที่ 31 ฮะ2 วันเองอะทุกคนแล้วก็กิจกรรมลึกลับมาใหม่รับรางวัลสุดพิเศษจากเว็บด้วยพี่ไม่รู้นะฮะว่ามีแจก skin อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆเนี่ย skin มีหน้าแจกไม่พอนะฮะยังมีอีกหนึ่งรูปภาพนี้ที่ขึ้นให้ดูนะฮะมี skin ที่ถัดจากมีหน้ามุมด้านล่างนะคือ skin ในระดับ Legend ของตัว Direct นั่นเองซึ่งเป็น CEO หรือว่าผู้จัดการน่าจะเป็น CEO ของวงการของมิด ROV นะฮะซึ่งถัดไปด้านขวาเนี่ยนี่คือ skin ในระดับ Legend นั่นเองนะฮะที่ได้เอามาแจกถัดไปอีกนิดนี่คือฮีโร่ที่เอามาแจกนะฮะมุมขวาล่างแต่พอมองไปด้านบนเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มาแจกคูปองไม่พอแจกรถแล้วก็แจกโทรศัพท์ด้วยซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟไทยจะมาแจกแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไม่ทราบนะฮะซึ่งถ้าดูจากมุมซ้ายบนเนี่ยน้องมีน่าเหมือนว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ skill นะฮะเพราะว่าอยู่ในระดับของ Heroic แมนกา Limited ธรรมดานั่นเองถ้าผิดพลาดแต่ประการใดตั้งแต่ข้อมูลแรกเนี่ยขออภัยด้วยนะครับอย่าโกรธพี่ปักเลยเด้อตอนนี้เนี่ยดูมาถึงตอนนี้เนี่ยขออภัยอย่างหนึ่งคือถ้าใครยังไม่กดไลค์จิ้มไปหน่อยดิกดให้หน่อยดิมันเป็นกำลังใจให้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เอ๊ะนี่คือข่าวถัดไปที่หลายคนเนี่ยงงงวยมากว่าพี่ปักครับตกลงเนี่ย RoV กำลังจะ collab กับวันพีซจริงหรือเปล่ามีน้องหลายคนเนี่ยถามมาจนพี่ไม่รู้จะตอบยังไงพี่เลยเอาข้อมูลนี้มาอ้างอิงนะฮะการีนาไต้หวันได้ทำการโพสต์เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมเนี่ยจากการโพสต์เนี่ยเป็นภาษาจีนใครแปลได้เนี่ยก็แปลไว้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่ปักจะเอามาขอบคุณในคลิปหน้าโอเคบอซึ่งจากการโพสต์เนี่ยเมื่อดูคลิปถัดไม่ใช่คลิป <laughs> เป็นรูปถัดไปเนี่ยนี่คือ Golden Award นั่นเองนะฮะเป็นการมอบรางวัลของการีนาไต้หวันเขาภาพตรงกลางเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่าเป็นหมวกของลูฟี่หมวกฟางหรือเปล่าซึ่งต้องขอบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับจากการโพสต์ของการีนาไต้หวันเนี่ยบอกได้อย่างชัดเจนว่าเป็นกิจกรรมในการมอบรางวัลนะฮะให้กับผู้เล่นหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ปักแปลไม่ชัดเจนแต่ขอการันตีนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยวันพีซยังไม่ collab กับ ROV เด้อขอถามหน่อยดิทุกคนมี skin Miracle ของตัวมอทอ skin นี้หรือยังฮะแต่ถ้ายังไม่มีไม่ต้องเสียใจฮะนี่คือรูปหลุด skin ใหม่ของหมอทอดนั่นเองซึ่งน้องหม้อทอดของเราเนี่ยหลุด skin ใหม่คาดว่ามันเหมือนกับ skin อีกหนึ่ง skin นะฮะก็คือ skin ดารา skin limited Moonlight ตัวนี้นั่นเองนะฮะแต่พี่ปักไม่รู้นะฮะว่ามาแจกหรือเปล่า skin นี้เนี่ยเป็นการหลุดของ ROV ตุรกีนั่นเองหรือว่าตุรกีนี้อยู่ใกล้กับอินเดียปะอันนี้สงสัยมานานแล้วใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวอันนี้สงสัยจริงๆนะฮะว่าใกล้กันจริงหรือเปล่าวันนี้เนี่ย skin ใหม่ล่าสุดของน้องไอชาหรือว่าอีชาที่น้องหลายคนเนี่ยเรียกกันหรือว่าพี่ๆหลายคนเรียกกันเนี่ยคือ skin ในระดับของฮาโลวีนตัวนี้หรือว่าวาลพาร์ใช่ไหมฮะทุกคนแต่สุดท้ายเนี่ยอีชาก็เลยออก skin ใหม่ในรูปแบบของตัวตลกออกมาใส่หมวกใส่สีต่างๆเนี่ยโคตรฮาเลยอันนี้ล้อเล่นนะ <laughs> ภาพความจริงของมันนี่คือรูป skin จริง ๆ นะ แต่ขอบอกเลยว่าไม่ทราบจริงๆนะฮะว่าเป็น skin ในระดับไหน มีลูกกวาดหน้าตัวตลก เฮ้ย เป็นฮาโลวีนอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า ใช่ไหม ซึ่งสิ้นเดือนนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ 30 ตุลาเนี่ยคือวันฮาโลวีนป่ะทุกคน และ skin นี้เนี่ยเข้ามาในระดับฮาโลวีนหรือเปล่า เฮ้ย มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะฮะ เพราะว่ามีลูกกวาด เพราะว่าฮาโลวีนเนี่ย ขี่รถหรือว่าเดินไปหน้าบ้านของคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้ลูกกวาดให้ขนม อันนี้กูเข้าใจถูกปะฮะเฮ้ย อันนี้กูเข้าใจถูกใช่ไหมถ้าถูกเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อย อันนี้คืองงกับตัวเองเพราะว่าเป็นคนไทยแท้ไงไม่รู้กิจวัตรหรือว่ากิจกรรมของต่างประเทศปลาต่างประเทศก็หลอกทุกคนสำหรับใครหลายคนเนี่ยที่ชอบด่า GMRV ตอนนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าเราเห็นใจ GMROV เป็นอย่างมาก เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ย GMRV ก็แก้ไขตามที่ทุกคนร้องขอไปตลอดเลยอย่างเช่น พี่ GM ครับ nerf ฟอเรนติโนหน่อยก็ nerf โชว์แม่งเลย พี่ GM ครับ nerf ซาต้าหน่อยก็ nerf อีกฮะ ถัดไปเนี่ยขออะไรได้ไหม GM nerf combo โคตรโหดของระหว่างตัวถาร่ากับน้องตัวอาญาหน่อย อันนี้พี่ปักขอส่วนตัวนะฮะเพราะว่าเจอมากับตัวแล้วแม่งโคตรจะส้นตีนมากๆ ขออภัยในคำหยาบหาทุกคน <laughs> ซึ่งขอบอกเลยจากพื้นหลังที่เราได้เห็นหานี่คือการเข้าไปโปรโมทเอ้ยไม่ใช่โปรโมทเป็นการเข้าไปโหวตหรือว่าเข้าไปบรรยายหรือว่าให้คำชี้แนะวิจารณ์กับ GM นะฮะในจุดต่างๆเนี่ยซึ่งพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะว่าจุดต่างๆ แต่ละจุดเนี่ย GM ก็ถามมาว่าเล็กเกินไปหรือเปล่า ใหญ่เกินไปหรือเปล่า หรือว่าจุดบางจุดเนี่ยควรแก้ไขตรงไหนก็ไปบอกเขากันได้นะฮะเขาจะได้ปรับปรุงให้เราเราจะได้ไม่ด่าอย่างเดียวเพลินปากเนอะ กูบอกตัวเองใช่ไหมฮะ <laughs> ถัดมาที่หน้านี้นะครับพี่ปักขอทำหน้าใหญ่หน่อยเพราะว่าพี่ปักเป็นโกนหัวโตฮะ หมาปักเนี่ยมีคนบอกว่าเป็นหมาที่โง่ที่สุดในโลกอันนี้จริงปะแต่โทษทีนะฮะหมาตัวนี้อัจฉริยะแม้กระทั่งกัดตู่ตายอ่ะทุกคนตู่คือตู้อ่ะทุกคนอันนี้ล้อเล่นไม่เกี่ยวกับอันนั้นนะ <laughs> ซึ่งกิจกรรมนี้คือกิจกรรมพบกับเหล่าไอดอลที่หลายคนคอมเมนต์มาจากคลิปที่แล้วเยอะมากเลยว่าพี่ปักครับไอกิจกรรมเนี่ยในการทำเพื่อรับ skin ไม่ใช่ skin เป็นท่าเต้นของเยน่าเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยวิธีการกดไลค์ในเกมตรงนี้เนี่ยมันทำยังไง คือเวลาเราเข้าไปในตัวเกมเนี่ยมันจะมีไลค์กลางหน้าจอระหว่างเล่นอย่างเช่น ทีมเราเนี่ยฆ่าทีมศัตรูตายเยอะๆมันจะมีกดไลค์ตรงนั้นเลยฮะคือไลค์ตรงนั้นถ้าพี่ปักจำไม่ผิดนะกดไลค์ตรงนั้นคือจบเรากดเขานะไม่ใช่เขากดเรา get ปะ วันนี้เนี่ยพี่หมาปักขอตัวลาไปก่อนนะฮะอ้อขอพูดอีกคำหนึ่งฮะปักไม่ใช่ชื่อพี่ พี่ชื่อปอนนะครับปักคือชื่อหมาโดยฉะนั้น ทุกคนที่เคารพเรียกว่าพี่ปักพี่หมาปักพี่หมาปักเนี่ยเรียกหมาเด้อไม่ได้เรียกคุณที่ชื่อปอนผมเนี่ยชื่อปอนโดยฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนเรียกหมาปักว่าพี่ปักเพราะว่าความสนุกแค่นั้นนะครับโดยฉะนั้นไม่ต้องมาคุณอายุเท่าไหร่ทำไมผมต้องเรียกพี่กูต้องเคารพมึงเหรอไม่ต้องฮะแต่แค่ความสนุกของหมาปักแค่นั้นเองก็คนรักหมามีปัญหาปะเดี๋ยวกูต่อยถ้าไม่รักก็ไม่ต้องมาพูดอ่ะทุกคนไม่รักไม่ต้องมาแคร์อีโดยฉะนั้นเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ไลค์เยอะๆขอกำลังใจหน่อยนะครับไปแล้ว